พี่น้อง มื้อนี้แม่ไหย่น้อยสิเฮ็ดปีกไก่ต้มโค้กนะคะ ปีกไก่ต้มโค้ก บ่มีหยังค่ะ ใส่ปีกไก่ใส่โค้กลงไปนะคะ ใส่โค้กลงไปให้ท่วมปีกไก่นะคะ ปีกไก่ต้มโค้ก ปรุงเครื่องเลยค่ะ ยายชูนะคะ ใส่ลงไป น้ำตาลบ่ต้องนะคะ เพราะว่าความหวานมีแล้วนะคะ ความหวานเฮาได้จากน้ำโค้กแล้วนะคะ สิ่งที่เราจะใส่ต่อไปก็คือซีอิ๊วขาวค่ะ ซอสหอยนะคะ ตามด้วยซอสปรุงรสนะจ๊ะ นิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เปิดไฟได้เลยค่ะ บ่ต้องไปคน บ่ต้องไปหยุม บ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันนะคะ จะใส่เกลือตัดรสนิดนึงนะคะ นี่คือไก่ต้มโค้กนะคะ เฮาสิต้มไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เครื่องปรุงก็มีเท่าที่เห็นนะคะ นี่คือไก่ต้มโค้ก เฮาก็จะต้มไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาเบิ่งตอนที่เฮาต้มแล้วเดือดนะคะ ปีกไก่เฮาก็เดือดนะคะ เฮาก็จะต้มจั่งซี้ไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ไฟกลางนะคะ พี่น้อง ใส่ไฟกลาง เห็นเป็นฟองบ่ต้องย้านนะคะ บ่ต้องตักทิ้ง เพราะว่าเป็นการเกิดปฏิกิริยาระหว่างน้ำโค้กเกิดกับความร้อนนะคะ จะเป็นฟองขึ้นมา บ่ต้องไปสนใจค่ะ บ่ต้องไปตักทิ้ง บ่ต้องไปแตะต้องอีหยังนะคะ เดี๋ยวเฮาค่อย พอน้ำมันลวกไปจักเคิ่งหนึ่ง เฮาจั่งมาชิมว่ารสชาติได้หรือยังนะคะ รสชาติเฮาอย่าเฮ็ดให้เค็มไว้ เพราะว่าเดี๋ยวเฮาต้มไปเรื่อยๆมันจะงวดนะคะ พองวดแล้วน้ำปรุง น้ำซอส น้ำโค้กสิซึมเข้าไปในเนื้อไก่นะคะ รสชาติพี่น้องต้องกะเอาว่าพี่น้องใส่ปีกไก่หรือว่าสิเฮ็ดเป็นไก่ต้มทั้งโตก็ได้นะคะ อันนี้บ่ได้ว่ากันนะคะ ก็เพิ่มปริมาณหรือว่าลดปริมาณของจำนวนเครื่องปรุงลงตามที่จำนวนที่พี่น้องเฮ็ดนะคะ ที่เฮาใส่ไก่ลงไปอะนะคะ โค้กเหมือนกันนะคะ เครื่องปรุงที่ให้ก็เหมือนกันนะคะ เห็นบ่คะ เดี๋ยวมันก็จะเริ่ม น้ำก็จะเริ่มซึมๆเข้าไปในปีกไก่เหมือนเฮาตุ๋นนะคะ เฮาจะใส่ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งช่วงน้ำลดนะคะ จากที่มันงวดโตลงมาแล้ว เห็นบ่คะ สีไก่เฮาน่ากินบ่คะ ทั้งหมดก็คือน้ำโค้กนะคะกับซอสที่ผสมเข้าไป เห็นบ่คะ มันจะซึมเข้าเนื้อนะคะ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันตอนตักใส่จานนะคะ ค่ะ ปีกไก่ต้มโค้กเป็นไดคะ น่ากินบ่คะ หลังจากเฮาเคี่ยวเรียบร้อยแล้ว เห็นบ่คะ ต้มไปเรื่อยๆ พอน้ำมันงวดนะคะ เห็นบ่คะ ซอสก็สิเกาะอยู่ในโตไก่นะคะ แล้วก็จะซึมเข้าไปในเนื้อไก่ โอ้โห น่ากินมากนะจ๊ะ เห็นไหมคะ ลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะ เมนูง่ายๆนะคะ เห็นบ่คะพี่น้อง เมนูง่ายๆ บ่ได้ลงทุนอิหยังมากมาย แต่ว่า โอ้โห รสชาติและก็หน้าตาเหมือนภัตตาคารเลยนะคะ ด้วยรักจากใจนะจ๊ะ